สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวตายายขอนำเสนอเมนูหอยทอดค่ะ ก่อนอื่นเราก็ขอผสมแป้งก่อนนะคะ แป้งอเนกประสงค์ 3 ช้อนชา แป้งทอดกรอบ 3 ช้อนชา พริกไทยครึ่งช้อนชา คนอร์ครึ่งช้อนชา และผสมน้ำนะคะ ประมาณครึ่งแก้วค่ะ ผสมทุกอย่างลงไปนะคะ ตามในวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นก็จะนำหอยแมลงภู่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นคุณยายจะนำกระทะนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ตั้งไฟให้ร้อน จากนั้นก็นำหอยนางรมนะคะ ที่เราหมักผสมทิ้งไว้กับแป้งมาทอดนะคะ ลงในกระทะ คุณยายจะใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ ทอดไปเรื่อยๆ ทอดให้เขากรอบๆ นะคะ จะได้ตามภาพนี้เลย พอกรอบดีแล้วนะคะ ก็จะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ คุณยายจะตัดเป็นชิ้นๆ พอดีคำนะคะเพื่อนๆ ตัดแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วถึงกันนะคะ ทอดต่อไปเรื่อยๆ นะคะ ให้เขากรอบไปเลยค่ะเพื่อนๆ พลิกซ้ายพลิกขวานะคะ กลับหน้ากลับหลัง ผัดไปตามที่เราชอบเลยค่ะ เราชอบความกรอบมากน้อยขนาดไหนก็ผัดไปเลยค่ะเพื่อนๆ พอได้ตามที่เราชอบแล้วนะคะ คุณยายก็จะใส่ถั่วงอกค่ะ แล้วก็ผัดค่ะ ผัดพอสุกนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะเพื่อนๆ ถั่วงอก คุณยายก็จะผัดรวมกันเลยค่ะ รสชาตินี่คือออกจะนัวๆ นิดนึงนะคะ แต่เราจะทานกับซอสพริกค่ะเพื่อนๆ หรือใครชอบเผ็ดก็เติมเผ็ดเปรี้ยวได้ตามใจชอบเลยนะคะ คุณยายจะปรุงตอนผสมแป้งพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็จะผัดค่ะ ผัดผักให้มันสุกนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ย เปิดไฟเบาค่ะ ทำไมถึงนานสุก เพราะเปิดไฟเบาเกินไป เสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูในวันนี้คือหอยทอด หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมได้เลยนะคะ หอยแมลงภู่งวดนี้ ตัวเล็กไปหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ มันอร่อยอะเนาะ ว่าแล้วก็มาทานด้วยกันกับเราสองตายายค่ะ